ต้องเล่นทีวีสอง
แม่วัวร้องหาลูกแล้วตามหาลูกเขาเดี๋ยวลูกเขาก็มา ลงมาลูก
ไม่ยังต้อง ไม่สู้กันไป
โอ้อารมณ์ดีร้องเพลงด้วย
มันไม่มีเธอ มันไม่มีเธอ
ไป ไป
โอ้เป็นไร
วัวลงน้ำแล้ว ไล่วัวมาเหนื่อยไหมเองเนี่ย มาเลี้ยงวัวด้วย
คนเหนื่อยแต่หมาไม่เหนื่อย
วันนี้ตูบไม่มาอะ ชอบตาม ไล่หนูเก่งเนี่ยลุงว่าชอบไล่หนู
ไม่รู้ไม่รู้ อยากกินน้ำ
เก็บ ลุกมาลูก
อุ้ยงู
อู้งูเขียวงูเขียวงูเขียว
อู้ตัวใหญ่แท้
แถวนี้มีตุ๊กแกด้วยเหรอ
ไอ้ดำไป
ไอ้ดำหันไปปุ๊บเจอปั๊บเลย
มันได้ยินเสียงหูมันตั้งเลย
ปลอดภัยแล้ว ดำ ดำดำ
ก็งงอยู่มันหันไป
งูแกครับ
อุ้ยตกใจ
มันแก่แล้ว ตกปลา
สวัสดีครับวันนี้ก็มานานะครับผม
พาเด็กๆแล้ว
มาเลี้ยงวัวกัน
เลี้ยงวัวแล้วก็ว่ายน้ำ
มาเล่นน้ำด้วยเหรอ
เล่นน้ำด้วย
เออเดี๋ยวค่อยลงเล่นให้วัวกินน้ำก่อนโอ้เจ้าดำไปก่อนแล้ว
น้องเจ้าดำเลี้ยว
เจ้าดำมาชอบหาหนู
เจ้าแกชอบกินหนู
โอ้ วัวอยู่ฝั่งโน้นนู่นน่ะ
แต่ว่ามัน
ดำไปเลยดำ
แต่ว่ามันจะ
ไหนตูบอ่ะตูบไม่มาบ่อ๋อตูบอยู่ข้างหลัง
ฮะ
ไหนเห็นตูบไหมแก
ไม่เห็นเลย
เรียกสิ
ตุ๊บตุ๊บ
โอ้ดูคนเขาหาหอยนู่นเห็นไหม
ตุ๊บตุ๊บ ฮะ
โอ้คนเขางมหอยในน้ำนู่น
ฮะ
จอดรถตรงไหนล่ะ จอดตรงนี้ไหม สวัสดีคร
คัรับ
บ วันนี้ก็มานานะครับผม เป็นวันหยุดของเด็กๆนะครับ
เฮ้ย
วันนี้วันหยุดโรงเรียน เป็นไรเรามดแดงกัดบ่
มันแดง
โอ้มดแดงกัดเยอะจังเลย
มดแดงของพี่บ้าก็มันก็ก็กัดนะ
มดแดงกัดขยับมาทางนี้
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
กีไปอยู่ตรงร่มไม้มดแดงเยอะเลยมดแดงกัด กัดไม่เก็บ
กัดอยู่
โดนกี่ตัว
แต่แต่เราจะโดนอันตัวเดียว
ตัวเดียวบ่
แต่พ่อโดนกี่ตัว
โดนหลายตัวเลยมดแดงกัดเจ็บ มดแดงอยู่ในต้นไม้ครับ โอ้เดี๋ยวหน้าแล้งเราค่อยมา
คิดมันได้
แย่ไข่มดแดงเนาะ เดี๋ยวทำก็แกะออกให้น้องเดี๋ยวนั้น
แต่ว่า
ไปปล่อยไป เดี๋ยวหน้าแล้งเราค่อยมาจับมดแดงต้นเนี้ย น่าจะไข่เยอะแหละแม่เขากัดดุขนาดเนี้ย ครับวันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเลี้ยงวัวนะครับผม วันนี้อาปู่ไม่ว่างก็เลย มาช่วยเลี้ยงวัวแทนอาปู่นะครับ ไป
ขอฟังไปดี
วันนี้วันหยุดของเด็กๆนะครับไม่ได้ไปเรียน
ค่ะ เอาไปเอาไปเล่นด้วย
ก็เลยพาเด็กๆไปเลี้ยงวัวไปดูวัวแทนอาปู่อาปู่ไม่ว่างวันนี้
หัว ดู เจอยาแมงมุม
เป็นไรล่ะ
เก็บคน
ไปเก็บ
คนเดิมยายแมงมุม ตัวคน
นู่นไอ้ตูบดำหน้าไปแล้วนู่นครับวัวของนายเกฟครับอยู่ในทุ่งนั่นน่ะ ก็ช่วยแกะแม่นะ
นั่นแหละครอบครัวเก็บ
แกะตัวที่ไกลก่อนแล้วก็แกะมาเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาไปลงน้ำเอง
นั่นไง ลูกครอบครัวเก็บ
ฮะ
นั่นไงลูกตัวนั้นมัน
พี่บาสกับพี่โอ๊ตก็มาช่วยประจำนะครับผมเวลาวันหยุดครับครับ
เพราะเพราะ เพราะ ลูกตัวนึงมันโตแล้วเพราะ
โตเลยเนาะ โอ้กาดุน
ว่ามันจะมาหามาแล้วแม่
ก็ เก็บศพกลับเลย
น้ำน้ำจะไงหลังเลย ต้องเล่นทีวีเอาว่า
แม่วัวเขาร้องหาลูกแล้วตามหาลูกเขาเดี๋ยวลูกเขาก็มา ลงมาลูก ลง ไปเลยลง
ลงไม่ไว้กลัวที่
เร็วเร็วไปวัวลงลงน้ำแล้วเร็ว
คนไม่ดังไม่ต้องไป ไม่ดังต้องฟัง ไม่สู้กันไป
โอ้อารมณ์ดีร้องเพลงด้วย
คนไม่มีเธอ คนที่ไม่มีเธอ
ไป ไป
โอ้เป็นไร
วัวลงน้ำแล้ว ขึ้นมา
แต่คนไม่รัก
ตรงนี้ นะครับผม จักรยานเด็กๆจอดไว้ ดูวัวลงกินน้ำ
อันนี้วัวเราตัวหนึ่งล่ะ
นี่ลงไปหมดแล้ว
วัวเราสองไหนวัวเราเยอะตัวเยอะล่ะ
ใช่
วัวเราตัวหนึ่ง
แล้วลงแล้ววัวขึ้นมาทางเดิม
เออ
เราไปรอทางนู้น
อืม
นี่วัวลงกินน้ำแล้ว
เอาเหมือนกันฮะ เออ เออมันรอ
รอตรงนี้
รอ
เดี๋ยวขึ้นไปทางนู้นเราไปผูกทางนู้น เก็บมาเร็ว ไปบาสไล่ไป ไปแล้วครับผมนู่น ไปถนนลูกนู่น ไล่ไปทางนาลุงดีลูก นู้นทางนู้นข้ามทางไป ลัด ลัดไปทางนานู้นหนู ข้ามทางไป นี่ครับ พี่โอ๊ตก็ช่วยกันไล่กับ พี่บาสนะครับ ไปไปไป ไป ช่วงนี้ก็จะเข้า ฤดูแล้งแล้วนะครับผม พื้นที่ทุ่งนาก็จะเหลืองนะครับไม่เขียวเหมือนช่วงหน้าฝน อันนี้ยังไม่ถึงเดือนเมษาถ้าเดือนเมษานี่จะ เหลืองแห้งไปเลยนะครับผม วัวก็จะกิน เศษฟางนะครับที่อยู่ตามท้องนาเวลาเขาเกี่ยวข้าวแล้วเศษฟางจะเหลืออยู่วัวก็จะกินนะครับ แล้วก็ จะมีหญ้าเหมือนกันนะครับหญ้าที่อยู่ในที่แห้งแล้งเนี่ยเขาจะขึ้นได้เนี่ยวัวก็จะหาเก็บกิน ไป ไปไป แถวนี้แหละ นี่ครับให้เขากินแถวนี้แหละ มัดไว้เฉพาะตัวแม่เขานะครับลูกๆก็ปล่อย ถ้าไม่มัดแม่เนี่ยเขาจะพาลูกไปกินที่ไกลๆนะครับจะจะหาไม่เจอ เขาจะไปทั่วเลย
ตะดีน
เก็บมา จูงไว้ ตอกหลักไว้นะครับผม เอา ลอยลูกลอย ลอยเลยไม่ต้องจูงแล้ว
มากิน
ลอยพอแล้วมามาปลูกตรงนู้นต่อ
มาจะกินเหรอคะ ไม่ต้องซื้อมามาแบบกินกันแหละ
หาไม้ตอกหลัก
อ่าคนนั้น
ไม่ได้เอาที่ตอกหลักวัวมานะครับผมเก็บไม้ข้างทางนี่แหละ เดิน ได้แล้ว โอ้ตอกหลักเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตอกได้โดนมือเพาะ ไม้ตอกหลักเดี๋ยวเพาะตอกเองถอยเดี๋ยวโดน
จะตอกเอง
อันนั้นตอกไม่ลงหรอกไม้เล็ก เดี๋ยวเพาะตอกเอง
ไม่ได้ไงพาไม้
ได้แล้วอันนั้นไม้เล็ก หลักวัวครับผม ไป มาได้ยังได้ ถือไม้
มีพา
กินไม่ได้กินตรงนี้
เราเราต้องต่อบ้าง มีแรงแล้วต้องกันไป มีเธอ
ไม้มาตอกเร็ว ไม้มาตอกหลักเร็ว
เหลือแค่สอง
ได้แล้ว
เพราะ
อ่ะเหลืออีกสองตัว
แก้มขอ ขอแก้มขออันนึงอ่ะ
อ่าขอไป
ขอ
ดำมานี่มา
แค่ สามอันก็ได้
โน่นเจ้าดำก็มาเลี้ยงวัวตลอดเลย
แต่ว่า นักแกพูดไม่เป็น พูดยังไง ภาษามุง พูดไม่เป็น
ข้าว
ตอนนี้
ไล่วัวมาเหนื่อยไหมเองเนี่ย มาเลี้ยงวัวด้วย
คนเหนื่อยแต่หมาไม่เหนื่อย
วันนี้ตูบไม่มา อะ ไหนตูบอยู่ไหนอะนู่นตูบไล่วัวอยู่ฝั่งนู้น ชอบตาม
เพราะมันคิดถึงเนี่ย
<laughs> ไล่หนูเก่งเนี่ยลุงว่าชอบไล่หนู
ไม่รู้ไม่รู้
อยากกินน้ำ
เก็บ ลุกมาลูก
อุ้ยงู
งูเขียวงูเขียวงูเขียว
ตุ๊กแก
น้ำมันยำ น้ำนี่มันกัดไปน้ำไป
อู้ตัวใหญ่แท้
แถวนี้มีตุ๊กแกด้วยเหรอ
ไอ้ดำไป
ไอ้ดำหันไปปุ๊บเจอปั๊บเลย
มันได้ยินเสียงหูมันตั้งเลย
ก็งงอยู่มันหันไป
โอ้โหตุ๊กแกก็มี งูก็มีเว
ไปแล้วครับผม งูเขียวกัดตุ๊กแกครับ
ขึ้นไปด้านบน อุ้ยตกใจ
มันแก่แล้ว
โอ้ นี่ครับตุ๊กแก
มันมันโดนกัน
งูเขียวจะกิน
เก็บอยากเข้าไป
มาดู ธรรมชาติเขากินตุ๊กแก
หมามันกัดงูตอนแรกแต่มันไม่
โดน
เดี๋ยวมันโดนห้ามด้วย
โดนงูเขียวรัดนะครับผม เขาน่าจะยังไม่นั่นนะครับเดี๋ยวปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะฟื้นเอง
แน่แน่แน่ดำดำดำมานี่
เขาก็
ธรรมชาติเขา
มันไม่ใช่มันขึ้นไปข้างล่าง
เพราะเขาให้กัดเพราะว่าเขา
ครับ
มันไม่ได้อยู่นั่นขึ้นไปแล้ว
เหมือนตัวแก่แล้ว
เขาจะกินตุ๊กแกเป็นอาหารนี่แหละเรามาเห็นก่อน
เพราะเมื่อกี้เขาเดินกัดเพราะว่าเขาต้องเขา
มาดู
เอาได้ได้ได้
แก่แล้วเพราะ
เขายังหายใจอยู่เดี๋ยวเขาฟื้นแหละปล่อยนี่แหละ
แต่มันค่อยชนะนะแค่มันรัก รักเดียวมันมีที่ปีนด้วย
นะ
ลูกแก่เลยเพราะอุ้มมันไป
ตุ๊กแกแหละโดนงูเขียวรัด
เพราะ
ไปปล่อยเดี๋ยวเขาฟื้นเอง
เอาไป เพราะลอง
น้ำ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 
ยังหายใจอยู่
เอาลองไปเอาไว้ตรงตรงคันนาดิ
ไอ้ดำเลยจะกัดงูเมื่อกี้นี้ แต่เป็นงูเขียวไม่มีพิษ
งู งูตกใจงูเลยหนี
งูตกใจงูเลยหนีปะปล่อยนี่แหละตุ๊กแกเดี๋ยวก็ฟื้นเอง ไหนขึ้นต้นไม้ไปไหนแล้ว
เพราะ ไอ้งูเหรอเพราะ
ขึ้นไปยอด
งูก็ขึ้นต้นไม้เลย
งู
ขึ้นไปบนยอดแล้ว
นะ ไปไหนแล้ว โอ้นู่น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 ขึ้นต้นไม้เห็นไหมนู่นนู่นนู่นเห็นยัง
ไม่อะ
นู่นงูเขียวเลยขึ้นต้นไม้นู่น
เออ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
นู่นข้างบนนู่นเห็นยัง
มองไม่เห็นนะ
ไม่รู้
อ่านด่านเนี่ยดูทางนี้นี่ชัดเลย
อ๋อนะ
นี่นี่นี่ถ้าดู ดูเข้าไปนู่นครับผม งูเขียวงูเขียวปากจิ้งจกงูเขียวตัวนี้ไม่มีพิษนะครับ
เออดู
นู่นเลยว่าต้นไม้เห็นไหม นู่น
ในงู
ไปแล้วเห็นไหม
ในงูเขียว
นู่นข้างบนเห็นไหม
มันจะมองไม่เห็นนะ
โอ้ไป
ไหน มองไม่เห็น
นี่ทางนี้ นู่นนู่นเขาหนีขึ้นต้นไม้ไปแล้วนู่นเห็นไหม
โอ้ยค่ะไหน
ดำมานี่ดำ
มันมันถึง
นู่นนู่น นู่นนู่นเห็นไหม
ไม่เห็น
บนกิ่งไม้ตัวเขียวๆเหมือนใบไม้เห็นไหมน่ะไม่สังเกตไม่เห็นหรอ ไปแล้วหนีธรรมชาติเขา เมื่อกี้ก็เจองูเขียวนะครับผมเขารัดตุ๊กแกอยู่ พอดีมานั่งก็ตกใจ ไอ้ดำจะวิ่งไปกัดนะครับก็เลยกลัว หนีขึ้นต้นไม้ พยายามห้ามไอ้ดำนะครับผมกลัวเขาจะกัดงู งูก็ปล่อยตุ๊กแกตุ๊กแกก็สลบอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวปล่อยเขาฟื้นเองนะครับธรรมชาติเขา
เขาแก่แล้วเขาเลย ให้งู กัด
ไม่ตุ๊กแกเขาสู้กับงูธรรมชาติแหละเขาก็
เพราะเหตุ
งูก็กินตุ๊กแกเป็นอาหาร
เพราะเพราะ เพราะแต่ว่าตะเกียบเจอในเธอแล้วแล้วงู
ธรรมชาติของเขา
ลูกแกมันเรียกว่า งูมากัดให้ ตุ๊กแกหน่อยอย่างนี้
งูงูเขียวเขาจะกินตุ๊กแกไงเมื่อกี้นี้เห็นไหมเขารัดตุ๊กแกอยู่พอดีเรามานั่งตรงนี้พอดีเขาตกใจเรา ไอ้ดำเขาเห็นเขาจะไปกัดงูไง งูตกใจงูก็ปล่อยตุ๊กแกวิ่งขึ้นต้นไม้ ตุ๊กแกก็สลบอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยปล่อยไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาฟื้นเอง อืม
งูอะไรมีพิษ
งูมีพิษก็เป็นงูเห่างูเขียวหางไหม
งูเขียวหางไหม
งูเมื่อกี้ไม่มีพิษหรอกเป็นงูเขียวปากจิ้งจก
ถ้าหางไม่ไม่
งูเขียวหาง
ถ้าเป็นงูเขียวที่เป็นหางสีน้ำตาลเห็นไหม ห้ามเข้าใกล้นะอันตรายใจเปล่า
ทำไม
มีพิษ
เพราะว่าอะไร
มีพิษกัด
นั่นทำไม
กัดเรานี่มีพิษและอันตรายถึงขั้นไปโรงพยาบาลเลยนะ ถ้าเจออย่าเข้าใกล้ให้หนีเลย งูทุกชนิดแหละถ้าเราไม่แน่ใจว่าเขามีพิษหรือไม่มีพิษเราไม่ต้องไปเข้าใกล้เขาเขาไม่ทำอะไรเดี๋ยวเขาจะหนีไปเองธรรมชาติเขา
เพราะ เพราะอะไรนะเดี๋ยวถ้าเป็นงูดำคือมีพิษเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวถ้าเป็น
งูมันมีพิษงูอันตรายเราเจออย่าไปเข้าใกล้เขาเราหนีเลย
เดี๋ยวถ้าเป็นงูดำจนมีพิษเลยเหรอ
ส่วนมากงูสีดำก็จะมีพิษนั่นแหละ
งูสีดำ
งูเห่างูจงอางอาจจะมีพิษ ครับผมวันนี้ก็มาเลี้ยงวัวกับเด็ก
ฮะ
ๆมีเวลาก็จะพามานาตลอดนะครับเด็กๆก็จะมาช่วยแบบนี้แหละ
ฮะฮะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวถ้าเป็นงูแสงอาทิตย์เดี๋ยวมันจะไม่มีพิษเหรอ
งูแสงอาทิตย์ไม่มีพิษหรอกงูแสงอาทิตย์
แล้วงูแสงอาทิตย์ไม่มีพิษเหรอ
ใช่เขากินเขียดกินปลากินอะไร
ก็นั่นไงงูแสงอาทิตย์
อันนี้งูเขียว
ก็ข้างบนนั่น ก็ข้างบนไงแต่แต่มันมีงูแสงอาทิตย์ด้วยแถบ
อืมไม่ใช่หรอกก็แสงอาทิตย์ส่องลงมา
เอา
งูแสงอาทิตย์ก็เป็นงูที่เราเห็นว่าเราไปหากบที่น้ำแล้วเราเจอที่อยู่ในรูปูน่ะนะ เจอไหมอ่ะ
เจออยู่
ตัวดำๆเงาๆน่ะ
แต่ว่าตะเกียบเกือบไม่ตกใจอ่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อน อ๋อ
อย่าเพิ่งกลับบ้านพักเก็บว่ายน้ำก่อน
เออว่ายน้ำอยากไปเล่นน้ำหมดเลยป้าพาไปเล่นแต่เพราะไม่อยู่ห้ามเล่นนะเขาจะไม่อันตราย ไม่มีใครดู
ได้ แล้วก็ค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับให้กินน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาผูกให้กินหญ้าตามทุ่งนี่แหละ แม่เขาจะผูกไว้แต่ว่าลูกๆก็จะปล่อยเลย ประมาณสักหน่อยก็เดี๋ยวจะมาเอาให้กินน้ำเลยนะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อน
เดินกลับบ้าน
นี่แหละชีวิตอยู่บ้านก็อยู่ง่ายๆนะครับผม
ทำไมฉัน
ชีวิตบ้านๆเราไม่ต้องวุ่นวายมากมายนะครับแค่เราเลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำนาก็อยู่ได้แล้ว อยู่บ้านเราสบายไม่เหมือนอยู่ในเมืองในเมืองนี่ไม่ค่อยมีพื้นที่ ไปตรงไหนก็มีแต่รถ อยู่ทุ่งนาอย่างเงี้ยเราสะดวกเสียงเงียบดี ไม่ต้องวุ่นวายเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรไป เห็นไหมที่พ่อกลับบ้านมาทุกครั้งพ่อก็จะมาอยู่ในทุ่งนาแหละ เพราะไม่ค่อยชอบเสียงดังชอบแบบเงียบสงบสงบ
แต่ว่าแก
เหมือนที่ทำงานก็อยู่ในป่ากันก็เงียบสงบดี
ถ้าจะว่าแกไม่ชอบเสียงดังอ่ะ
นั่นแหละเสียงดังมัน
มันหนวก เดี๋ยวเวลาก็ดูการ์ตูน
เสียงรถอะไรเราก็นอนไม่ค่อยหลับ
เดี๋ยวจะเก็บดูการ์ตูนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าใคร เสียงดังแล้วเก็บก็จะไม่ได้เสียงการ์ตูน
อ๋อถ้าดูการ์ตูนแล้ว เสียงดังแล้วดูจะไม่รู้เรื่อง คนดูการ์ตูนแล้วเสียงดังจะดูไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่เห็นไหมว่าที่โรงเรียนเกมคนเสียงดังจนเลยแล้วก็ไม่ได้ยิน ทีวีด้วย
เออก็เสียงดังแหละเสียงดังก็รบกวนเพื่อน
แต่ว่าแต่แกไม่ได้เสียงดังนะเพราะ
ครับ วันนี้ก็
เพราะเพราะแต่แกไม่ได้เสียงดังนะเพื่อนๆเขาเสียงดังกัน
อ๋อเกมเป็นเสียงดังเพื่อนเสียงดังก็อย่าไปเสียงดังเลยเนาะเกรงใจเพื่อนเขา วันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาเด็กๆกลับบ้านก่อน ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ